โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง BARUT Channel ของตัวเองนะครับ โอเค วันนี้ก็อยู่กับ รีวิวไก่เหมือนเดิมนะทุกคนแต่ครั้งนี้จะพิเศษกว่าเดิมเพราะว่า ไก่ของเรานะครับผมออกไข่แล้วทุกคน เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าไข่ของเรามันจะเป็นไงปะเดี๋ยวไปดูกันทุกคน ผมมีอีกอันหนึ่งนะครับโอเคไปดูกัน แป๊บนึงนะนี่ครับทุกคนกำลังจะเข้าไปเก็บไข่แล้วนะทุกคน นี่ฮะ โหทุกคนครับดูดิ ไก่เต็มเลย ทุกคนมาเดี๋ยวไปเก็บกัน นี่ ผมเอามาด้วย นู่นครับ เจอแล้ว3 ฟองแรก ผมกลัวเหยียบไข่นะฮะนี่ เก็บก่อนนะครับ นี่ นี่ครับ เปียงโอเคครับ มีตรงนู้นอีกนี่ครับโอ้โหเต็มเลยฮะ นี่โอ้โหดูดิครับ เนี่ยเขานี่ฮะตอนนี้ก็ไก่ออกไปหมดแล้วทุกคนเมื่อกี้มันชุลมุนมาก ไปเก็บใหม่ไปทุกคนไปเก็บใหม่ นี่ยังไม่ได้เก็บเลย ปึ๊บทุกคนปึ๊บ ปึ๊บ ไก่อย่ายุ่งกับผม ไก่เข้ามาดูครับ ไปเก็บอีก มีตรงนี้อีกครับ นี่ ครับ นี่ครับ ไม่เห็นใครเลย นี่ครับ มีแล้ว นี่เก็บไปเลยครับ อึ๊บ ครับ ครับ โอเค ออกไปก่อน เนี่ยเดี๋ยวเก็บให้หมดก่อนนะครับ ครับหมดแล้วครับผม นี่ฮะได้มาประมาณนี้ โอเค ได้เยอะมากเก็บไข่เสร็จนะทุกคนก็ปล่อยไก่มันมาเล่นนะทุกคน นี่เป็นไงครับ คลิปนั้นมันยังไม่มีหญ้านะทุกคนนี่เอาหญ้ามาปลูกแล้วครับโอ้โห นี่ครับผม ไก่มันก็เดินเพลินเลยนะทุกคนดูไก่21 ตัว
โอ้ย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 
เยอะมากทุกคน เนี่ย ผมชอบตัวนี้มากเลยครับทุกคนนี่ดูลายมันนี่ครับผม สุดยอดครับ นี่ นี่ฮะนี่ นี่ครับโอ้โห เนี่ยนี่ มันรวมตัวกันเป็นกลุ่มนะครับนี่ไปจะไล่มันครับ ไป เนี่ย โอเคครับปุ๊บ โอเค พามาดูบรรยากาศไก่นะทุกคน ไก่ไข่นะทุกคนไม่ใช่ไก่บาม่าคลิปนั้นพูดผิด แน่ เนี่ย อุ๊ยต้นมะนาวครับ นี่ครับ สวยไหมครับทุกคนเดี๋ยวเก็บบรรยากาศก่อนนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้พ่อผมก็กำลังหั่นอะไรนะ
หยวกกล้วย
หยวกกล้วยนะทุกคนนี่ฮะ เอาให้ไก่กิน มันอ่อนใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ก็ไก่เหมือนมันจะมารอกินแล้วนะครับ
เดี๋ยวผสม
นี่
เดี๋ยวผสมกับรำ
ผสมกับลำนะฮะ นี่ครับเนี่ยจะกินหรือเปล่า
กิน
กินแล้ว เนี่ยมากันเต็มแล้วโอ้โหดูดูดูครับโอ้โหมาเต็มเลย เขามารอกินกันทุกคน นี่ นี่ครับ ตรงนู้นก็ไม่กินนะทุกคนก็เล่นกันตรงนู้นเลยตรงนี้ก็กินกัน นี่ นี่ นี่ครับ ตัวนู้นก็จะมาอีกแล้วครับ เนี่ย นี่ ตรงนู้นยังไม่มาเลยทุกคน เล่นกันอยู่ นี่ เนี่ยมันก็เดินรอบๆกันเลยนะครับ คลิปนี้จะเงียบนิดนึง โหนี่ฮะจะกินกันแล้วนี่เริ่มกินแล้วนะครับ เนี่ยข้างหลังก็มาแล้วนะครับนี่ มาเต็มเลยฮะ นี่ ขาตั้งกล้องนะครับ เนี่ย มาแล้วครับกินแล้วครับ กินแล้วครับ ยังไม่หมดเลยนะฮะ ยังไม่หมดเลยนะครับ นี่ เนี่ย โอ้โห
เอาหมดเลยเปล่า
อะ
พอก่อน
โอเคมันก็กินกันแล้วนะทุกคนนี่ครับ ตอนนี้กำลังเอาลำนะครับผมมาผสมกับอันนี้ครับเนี่ยนี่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 ครับ เนี่ยเขาเอาลงแล้วนี่ครับ เนี่ยนี่ นี่ฮะ นี่ครับ โอเค ก็ปล่อยมันกินไปทุกคน เนี่ยครับผม จากที่เราเก็บไข่มาแล้วนะทุกคน นี่ครับมาอยู่ในบ้านแล้ว นี่ครับ ครัวบ้าน ผมเอง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่ ฮะจะตอกไข่แล้วนะทุกคนนี่เดี๋ยวดูไข่มันแดงเปล่า โอ้นี่ครับทุกคนไข่มันแดงมากแดงแบบแดงมากเลยทุกคน นี่ครับ2 ลูก พ่อผมกินด้วยผมกินด้วยครับหิว
เอายังเอากี่ใบยังป่ะ
พอแล้วกินไม่หมด
เอานี่ใบ
ฮะนี่ใบจิ๋วครับทุกคนจิ๋ว โอ้อันนี้เล็กสุดเลยฮะลูกใส่เองนะฮะเนี่ย
อืม
อุ้ยมันเริ่มเดือดครับ อ้อยอ้อยอ้อยทุกคน เนี่ย ตะหลิวอยู่ไหน ตะหลิว เดี๋ยวมันใหม่นี่ทุกคนเหมือนไข่ดาวเลยนะ เหมือนไข่ดาวเลยทุกคนมันเริ่มแรงมันเริ่มแรงครับ เนี่ย วินาทีประวัติศาสตร์เลยนะทุกคน น่ากินมาก เนี่ยทุกคนดูดีๆเหมือนไข่ต้มนะตรงกลางเหมือนมากทุกคนนี่ มันบวม
วางไป
อ๋อ โอ้ย
นี่อะไร
เนี่ยนี่
ต่อ
เบาบอกแก๊สทุกคนเดี๋ยวไม่ได้กิน เนี่ยครับ
ไอเนี่ย
สุดยอดสุดยอดมาก คลิปนี้น่าจะอลังการนะทุกคน นี่ มันมาหรือยังกลับก่อน มีต้มไก่ด้วยนะทุกคนนี่
ต้องไปบ้าน
กินคู่กับต้มไก่บ้านนะทุกคนนี่กินคู่กับไข่ดาวครับ มีไข่ต้มด้วยทุกคนแต่มันจะจิ๋วนิดนึง เนี่ยนี่พูดเดี๋ยวกล้องมันร้อนครับนี่
อย่าให้มันร้อนนะ
เนี่ยครับโอ้ยหิวครับหิวมากโอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับไปเก็บพริกขี้หนูกันดีกว่าป่ะไปเก็บกัน เนี่ยครับผมสภาพกล้องผมยังอยู่อย่างนี้อยู่เลย ไปทุกคนไปเก็บกันป่ะ ไปว้าไปเจอกันเลยไปอยู่ตรงนู้นนะครับไปกัน นี่ อันนี้หน้าบ้านผมเองครับนี่ มาแล้วครับ ถ่ายอยู่ เนี่ยสวนหลังบ้านผมเองเป็นสวนครัวครับนี่
เอาไปเก็บพริกเอามาลูกเก็บพริก
มีพริก อันไหนดี
เอาจะไป
สีเขียวปะ
เอาสีเขียวหรือสีแดงด้วยปนกัน
เอือก เนี่ย
เอาไม่ขายนี่
นี่
มีเต็มเลย
เนี่ยเต็มเลยครับสีเขียวตอนนี้น้อยมักจะเยอะนะ เดี๋ยวไปวาร์ปเก็บตอนเสร็จเลยนะทุกคนนะครับผมเป็นพริกขี้หนูสวนครับผม
กำลังจะตำพริก
นี่ตำนะครับ ผมเนี่ยเห็นพริกนะฮะ ผมไม่อยากตาจะเข้ากระเด็นเข้าตา เนี่ยมันกระเด็นเข้าตาทุกคนโอเคเดี๋ยวรอก่อนครับรอเสร็จนะฮะนี่เปรี้ยวปิดนะฮะนี่
มะนาวบ้าน
ผมเก็บมาแล้วฮะนี่ เนี่ยนี่ผมเก็บมาแล้ว นี่ครับ นี่ฮะมาแล้วฮะนี่เก็บแล้วสวนผมเยอะฮะทุกคนมีมะนาวมีต้นไทรมีเยอะแยะเลยทุกคน เนี่ยต้นมะนาวโอเคกลับ ไปในครัวกันไป นี่ฮะนี่ฮะนี่นี่ครับผมมื้อเย็นนะครับนี่กินกับพ่อนะฮะนี่ต้มไก่บ้านนะฮะ น่ากินมากอันนี้ก็ไข่ดาวของผมที่เก็บไข่มาตอนนั้นนะครับนี่ข้าวมีไข่ต้มด้วยนะทุกคนนี่ครับ โอเคครับชีวิตนี้อันทำดุลิลานะครับผมโอเคครับนี่ ครับเดี๋ยวพร้อมกินกันเลยนะครับผมจะไปดูกัน